สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวัน โดยผลบอลสด24 โดยวันนี้วันพฤหัสที่ 1 พฤษภาคม 2568 มีฟุตบอลที่น่าสนใจ 4 คู่ หยิบยกมาพูดคุยกัน จะรอช้าอยู่ใหญ่ไปกันเลยสำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่แรกจะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านต้อนรับเบรนท์ฟอร์ดแข่งขันกันในเวลา 1:30 น.ตามเวลาประเทศไทย โดยคู่นี้เปิดมาราคาให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านต่อ 0.25 สำหรับการพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะ 1 นัด เบรนท์ฟอร์ดชนะ 2 นัด และเสมอกัน 2 นัด สำหรับสถานการณ์ล่าสุดนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้านแข่ง 33 นัด ชนะ 18 เสมอ 6 แพ้ 9 ได้ 53 เสีย 39 มี 60 แต้ม อยู่อันดับ 6 ของตารางคะแนน ส่วนเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือน แข่ง 33 นัด ชนะ 13 เสมอ 7 แพ้ 13 ได้ 56 เสีย 46 อยู่อันดับ 11 ของตารางคะแนน โดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์เจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 และแพ้ 3 โดยนัดล่าสุด พวกเขาพ่ายต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้0-2 ในศึก FA ครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะไบรตัน 4-2 สำหรับสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ของกุนซือนูโน เอสปิริโตซานโตเพิ่งจะพ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้0-2 ในศึก FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนเกม พวกเขาจะได้ตัวนิโก้วิลเลียมกับไรอันเยส 2 ตัวหลักเพิ่งพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนทางด้านโอล่าไอนายังเดี้ยงยาวอยู่เดิมนานแล้ว คาดว่าเอสปริโตซานโตจะวางหมาก 4-2-3-1 โดยใช้คริสวูดยืนหน้าเป้า และมีมอร์แกนกิฟไว้รับจ็อบเพลย์เมเกอร์สนับสนุนอยู่ด้านหลัง ส่วนเบรนท์ฟอร์ดทีมเยือนของกุนซือโทมัสแฟรงค์พวกเขาเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะไบรตัน 4-2 ในลีกเมื่อราวๆเกือบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมนัดนี้ยังคงไม่มีชื่อฟาบิโอ คาวาโย โจชัว ดาวซิวา สองแข้งที่มีอาการบาดเจ็บยังไม่หายดี ส่วนทางด้านอีกอร์เทียโกใกล้จะกลับมาลงเล่นได้อีกครั้งแล้ว คาดว่าแฟรงค์จะจัดทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีบริยองเอมโบโม โยแอนวิซ่า กับเควินเชสเป็น3ประสานในแดนหน้าสำหรับความเห็นของเกมนี้ หลังจากที่เจ้าบ้านฟอเรสต์พ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้0-2 ตกรอบ FA คัพไปที่เรียบร้อย คาดว่าพวกเขาจะเบนเข็มกลับมาโฟกัสโควต้าท็อป 4 ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าแบบจริงจังอีกครั้ง ซึ่งสถานการณ์ณตอนนี้พวกเขาหลุดมาอยู่อันดับ 6 และต้องการ 3 คะแนนเอามากๆ เพื่อจะกลับไปอยู่ที่ 3 อีกครั้ง แม้ว่างานวันนี้จะดูยากไปหน่อย แต่การได้เล่นในรังของตัวเองก็ถือว่าเป็นจุดแข็งที่พวกเขาใช้โกยแต้มในซีซั่นนี้ ส่วนทีมเยือนเบรนท์ฟอร์ดณเวลานี้ อาจจะยังมีปัญหาเรื่องแนวรับที่เสียประตูค่อนข้างง่าย 4 เกมล่าสุดโดนทะลวงตะข่ายไป 5 ประตู เก็บคลีนชีทได้เพียงหนเดียวเท่านั้น หากต้องเจอกับคู่แข่งที่เกมรับเหนียวแน่น แถมมีเกมรุกจัดจ้านในเวลาเดียวกัน อาจจะต้านไม่ไหวก็เป็นได้ เมื่อมองจากภาพรวมแล้ว แนะนำอยู่กับเจ้าบ้าน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ 0.25 สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่ 2 จะเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก เยอร์การ์เด้นเปิดบ้านต้อนรับเชลซี แข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย คู่นี้เปิดมาราคาให้เชลซีต่อ 1.5 ทั้งสองทีมนี้ไม่เคยพบกันมาก่อน โดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เยอร์การ์เด้น 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะออสเตอร์ 1-0 สำหรับเชลซีทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 นัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน 1-0 สำหรับความพร้อมก่อนเกม เยอร์การ์เด้นนัดนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานผู้รักษาประตูอย่างมัลคอนเชฟควิสซึ่งเจ็บข้อศอกต้องพักอีกระยะหนึ่ง รัสมุสซูเลอร์กองกลางตัวหลักและพาทริกออสลุนตัวลุกที่ล้วนบาดเจ็บทั้งหมดด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะวางระบบ 4-2-3-1 โดยมีซานเตรีฮาลาลาโทเบียสกุลิเซนและโทมัสโซเอนกูเอนเป็น 3 แนวรุกโดยมีออกัสปริเก้ยืนหน้าเป้าสำหรับเชลซีทีมเยือนของกุนซือเอนโซมาเรสกาจะยังคงไม่สามารถใช้งานเวสลีย์โฟฟาน่ามาโลกุสโตและมาร์กิยูที่ยังบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดคาดว่าเกมนี้มาเรสกาจะทำการ rotation จากเกมลีกหลายตำแหน่งส่วนการจัดทัพคาดว่าจะวางระบบ 4-2-3-1 พร้อมกับคนรีสเจม เคียนันส์ดิวบรีฮอลและแจดอนซานโชกลับมาลงตัวจริงอีกครั้งโดยมีโคลพาลเมอร์เป็น playmaker ส่วนแดนหน้ายังคงเป็นนิโคลัสแจ็กสันสำหรับความเห็นของเกมนี้ด้านเชลซีพวกเขาน่าจะ rotation หลายจุดเนื่องจากเป้าหมายหลักของพวกเขายังคงเป็นการทำอันดับไปลุยแชมเปี้ยนส์ลีกให้ได้ในซีซั่นหน้าและยังคงต้องเน้นในลีกเป็นอันดับแรกแต่อย่างไรก็ดีการบุกไปเจอกับเยอร์การ์เด้นต้องยอมรับว่าทีมดังจากอังกฤษยังถือความได้เปรียบพอสมควรและน่าจะจัดทัพที่เก็บชัยได้อย่างไม่ยากเย็นขณะที่เจ้าบ้านเยอร์การ์เด้นผลงานโดยรวมไม่ถึงกับดีนักช่วงไหนฟอร์มหลุดก็มีแพ้ต่อเนื่องให้เห็นอยู่เช่นกันแม้ว่าผลงานของเชลซีในรอบที่แล้วจะมีเสียฟอร์มไปบ้างเนื่องจากติดประมาทเล็กน้อยแต่กับเกมนี้เชื่อว่าเชลซียังคงเน้นเต็มที่เพื่อรักษาโมเมนตัมที่กำลังทำได้ดีอยู่ในขณะนี้และน่าจะปิดจ็อบด้วยสกอร์สวยหรูได้ไม่ยากจัดไปกับเชลซีที่ 1.5 สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ที่ 3 จะยังคงเป็นศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเรอัล เบติสเปิดบ้านต้อนรับฟิออเรนติน่าแข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย โดยคู่นี้เปิดมาราคาให้เรอัล เบติสต่อ 0.75 โดยทั้งสองทีมนี้เคยพบกันมาทั้งหมด 2 ครั้ง และผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะฝ่ายละครั้ง สำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เรอัลเบติสเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเรอัลบายาโดลิด 5-1 สำหรับฟิออเรนติน่าทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 2 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเอมโปลี 2-1 โดยความพร้อมก่อนเกม เจ้าถิ่นเรอัลเบติสของกุนซือมานูเอล เปเยกินี สภาพความพร้อมในวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างเดียโก้ ยอเรนเต้ มาร์คโรกา และชิมี่ อาบิลาที่มีอาการบาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามทั้งหมด นอกเหนือจากนี้ พวกเขายังรอเช็คความฟิตของเซดริก บากัมบูก่อนเกมด้วย ด้านการจัดทัพคาดว่าจะลงเล่นด้วยระบบ 4-2-3-1 นำโดย 3 ตัวรุกอย่างอันโตนี อิสโก และอับเดล เอสซัลซูลี คอยปั้นเกมร่วมกัน โดยมีเคซุส โรดิเกสลงล่าตะข่าย ส่วนทางฝั่งทีมเยือน ทัพวิโอลา ฟิออเรนติน่าภายใต้การนำทีมของกุซือราฟาเอล ปาลาดิโน สภาพความพร้อมวันนี้ พวกเขาน่าจะมีข่าวดี เพราะมอยเซส คีนกองหน้าตัวเก่ง เคลียร์ปัญหาส่วนตัวเรียบร้อยและกลับมาร่วมทีมแล้ว แต่ตอนนี้เขายังถูกแยกซ้อม และรอเช็คสถานการณ์ความฟิตกันอีกทีก่อนเกม ขณะที่ตัวเจ็บหน้าเดิมๆ อย่างอันเดรีย โคปานี เอโดอาโด โบเว แล้วล่าสุดโดโด แบ็คขวา ป่วยลงช่วยทีมไม่ได้เช่นกัน ด้านการจัดทัพคาดว่าพวกเขาจะใช้ระบบ 3-5-1 แดนกลางวางนิโคโล ฟาโจลีกับโรลันโด มันดราโกล่าคอยปั้นเกม สนับสนุน2หอกอย่างอัลเบิร์ต กุดมุนสัน และมอยเซส คีน สำหรับความเห็นของเกมนี้ เจ้าถิ่นเรอัลเบติส พวกเขาเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่ง หาเกมหลังสุดรวมทุกรายการคว้าชัยไปได้ถึง 4 นัดเลยทีเดียว ขณะที่ทีมเยือนฟิออเรนติน่า ผลงานการเล่นในบ้านช่วงหลัง ดีขึ้นมาชนะ 2 นัดติดต่อกัน เรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งครบลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนน่าจะดีกว่า เพราะมองว่าทั้งสองทีมฟอร์มการเล่นไม่ต่างกันมาก เกมวันนี้น่าจะสู้กันอย่างสนุกและสูสี แถมเป็นบอลนัดแรกด้วย น่าจะเล่นกันแบบระมัดระวัง เชื่อว่าโอกาสจบเจ๊ามีสูงมากๆ ดังนั้นเชื่อว่าอยู่รองฟิออจะดีที่สุด สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจคู่ปิดท้าย จะเป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับโบโด กลิมต์ แข่งขันกันในเวลาตี 2ตามเวลาประเทศไทย คู่นี้เปิดมาราคาให้สเปอร์ต่อ 1.5 โดยการพบกันก่อนหน้านี้ทั้ง 2 ทีมไม่เคยพบกันมาก่อน และสำหรับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 โดยนัดล่าสุดพวกเขาบุกไปพ่ายต่อลิเวอร์พูล1-5 สำหรับโบโด กลิมทีมเยือน 5 นัดหลังสุดพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 1 โดยนัดล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเคฟุม 3-0 สำหรับความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์เจ้าบ้านของกุนซืออังเก้ ปอสเตโคกลูเพิ่งจะบุกไปโดนลิเวอร์พูลถลุงตะข่าย1-5 ในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนเกม พวกเขาจะไม่มีชื่อราดูดากูชิน ที่บาดเจ็บอยู่เดิมแล้ว แถมยังไม่สามารถใช้งานอันโตนิน คินสกี้ ตีโมแวร์เนอร์ เฟรเซอร์ ฟอสเตอร์ และเซกิโอ เรกิลอน ที่ไม่ได้ลงทะเบียนกับรายการนี้ คาดว่าปอสเตโคกลูเตรียมวางหมากระบบ 4-3-3 โดยมีเดยาน คูลูเซฟสกี้ โดมินิก โซลันเก้ กับมาติสเตล เป็นสามประสานในแดนหน้า สำหรับโบโดกลิมของกุนซือคเยติล คนุเซนเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะเคฟุม 3-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนเกม จะหมดสิทธิ์ใช้งานฮาคอนเอฟเยน พาทริกเบิร์ก และอันเดรียสเฮลเมอร์เซน 3 แข้งหลักที่ติดโทษแบน คาดว่าพวกเขาจะจัดทัพระบบ 4-3-3 โดยมีอิซักมัตตา แคสเปอร์ฮอฟ และเยนส์ฮาวเก้เป็น 3 แนวรุก สำหรับความเห็นของเกมนี้ บอกเลยว่าเกมนี้เจ้าบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์จัดใหญ่ใส่เต็มระบบแน่นอน เพราะพวกเขาหวังไว้สูงมากกับรายการนี้ แถมตอนนี้ในลีกก็ไม่มีอะไรให้เหลือลุ้นแล้ว ฉะนั้นเกมล่าสุดที่บุกพ่ายลิเวอร์พูล1-5 ก็อาจจะเป็นเพียงแค่เกมกึ่งอุ่นเครื่องเลยก็ว่าได้ ถ้าจะเทียบกับคืนนี้แล้ว บอกเลยว่าเลกแรกในรังเหย้าของตัวเอง พวกเขาเตรียมจัดหนักจัดเต็มงัดทุกไม้เด็ด โดยหวังตุนความได้เปรียบให้ได้มากที่สุด ก่อนจะไปเล่นเลก 2 ที่บ้านของโบโดกลิม ซึ่งถ้าถึงเวลานั้นบอกเลยว่าทีมไก่เดือยทองมีปัญหาแน่นอน จึงไม่แปลกใจที่เรทราคาจะเปิดออกมาค่อนข้างโหด แถมสื่อนอกหลายๆสำนักก็มีความเห็นตรงกันว่าเจ้าบ้านไม่น่าจะทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง แนะนำอยู่ต่อกับเจ้าบ้านท็อตแนมฮอสเปอร์